อ้าย
หือ
เจ้าเคยมีความรักบ่
โอ้ยปรึกษาฝึกคนแล้วน้อง
เขาบอกโตแล้วแม่นบ่ว่าบ่ได้มักบ่ได้มัก
ก็เราสิมักสิมักแหม
คนหนึ่งก็แสนดี แต่ผมก็บ่ได้รู้สึกมัก แต่อีกคนหนึ่งก็เป็นรักแรกของผม แต่เขาก็บ่ได้รู้สึกอิหยังกับผมเลย
เสื่อมันในความฮัก เฮาสิอยู่เคียงกัน น้องสิฟ้อนใส่ให้อ้ายเป่าแคนให้เป็นสายแน่นเชื่อมโยงหัวใจ ฟังไหมเด้อ
มันก็ขึ้นอยู่กับใจตัวของตัวสิเลือกแบบใดล่ะ ระหว่างตัวเจ็บปวดแต่ตัวก็มีความสุขอยู่ หรือว่ารักด้วยความสบายใจ แต่ว่าตัวบ่รู้สึกอินกับเขาเลย
ให้เป็นสายแน่นเชื่อมโยงหัวใจ ฟังไหมเด้อว่าน้องฮักอ้ายหลายบ่เสื่อมคลายดอกคำสัญญา
ให้น้องฟ้อนใส่ อ้ายสิเป่าแคน